สวัสดีครับอยู่กับช่อง PSR Tractor นะครับนี่ ไถแปลงข้าวโพดนะครับแปลงข้าวโพดเก่า มีหญ้าหนาๆแล้วก็ผักบุ้งเต็มเลย ไถเสร็จแล้วแปลงนึงครับ มาสองคัน อันนี้165 165นะครับ185วันนี้ถอดใบมีดออกเลย เพราะรู้แล้วว่าไถอย่างเดียวแน่นอน ถอดออกดีกว่าครับ ดินก็ค่อนข้างจะแข็งแน่นนะครับ แล้วอย่างบางทีมันเจอหญ้ามันคานผ่าน ก็ถ้าเป็นผ่านใบจักก็น่าจะดี <laughs> คันนี้ก็ ถ้าร้อนๆหน่อยก็อาจจะตกหน่อยหาง การประจำตัวเขาใช้นานนานๆเข้า แต่ก็ยกได้แต่ต้องเร่งเครื่องช่วย แต่165นี่คันนี้ยังไม่เป็นไรเพราะว่าซ่อมไปแล้ว พอถอดใบมีดข้างหน้าก็จะเบาหน่อย มันจะหนาแบบ แต่ที่มันก็ไม่ค่อยเรียบเลยครับมัน เหมือนครับมันมีเท้าวัวเท้าอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลย รอยเท้าวัว แล้วก็มีร่องน้อยๆเนี่ยครับเหมือนจะเป็นร่องข้าวโพดร่องน้ำ อันนี้ก็แดดร้อน แต่ปีนี้ก็น้ำยังไม่ท่วม <laughs> นี่แบ่งแปลงแล้วครับ แบ่งแปลงไถ ไม่ต้องวิ่งไกลถอยหลังถอยหลังเอาเลย นกกระยางเต็มเลย แต่ดินก็ดำดีจัง ดำดีครับ ดำดี หม้อแบตก็เสื่อม <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้ครับ เป็นไม่ใช่งานประจำนะครับ ก็นานๆทีก็มีคลิปลงที เป็นงานอดิเรก ขอโทษทีอาจจะย้อนแสง ก็ขอขอบคุณผู้ที่ติดตามที่รับชมกดติดตามให้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ